เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดู ผมใช้บอร์ดแดงนะครับ บอร์ดแดง นะเปลี่ยนมานะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ switching ผมใช้ 24 โวลต์ บอร์ดแดงนี้เขารองรับตั้งแต่ 12 ถึง 24 โวลต์นะฮะ ผมใช้ 24 โวลต์ แล้วก็จะเป็นไดเขารองรับ 9 โวลต์ถึง 42 โวลต์นะฮะ 24 โวลต์ก็โอเค แล้วก็ stepping motor แล้วก็จะมีสายไฟ ครับสายสัญญาณ เดี๋ยวต่อสายไฟ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาต่อ ตัว stepping กัน stepping motor ต่อเสร็จแล้วนะครับ การวายสายจ็อกเก็ตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าบอร์ดกัน นะครับ นะฮะเช็ค อาจจะไม่เห็นติดให้เห็นชัดๆ ลงโปรแกรมเสร็จต้องไปเซตค่าต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งในรายละเอียดแต่ละคลิปนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาว ถ้ากระพริบนี้ก็คือรอสัญญาณนะครับ รอสัญญาณอยู่ สัญญาณเข้านิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเทสดู แกน x ครับ เห็นไหม แกน x แกน y แกน z แกน A แกน A จะช้าหน่อยครับ เพราะว่า รอบผมตั้งไว้ที่ 360 ให้หมุนรอบตัวเอง อาจจะใช่ นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปประกอบเครื่องกัน เราไปดูกันครับ